คู่2วันนี้บอกได้เลยว่าทุกคนคะต้องติดตามและสำคัญคือสูสีทุกอย่างทุกสิ่งไม่ว่าสรีระหรือว่าการซ้อมแต่วันนี้เราสองคนไม่สามารถเพื่อชี้แจงได้ต้องมีกูรู
กูรูเปรียบมวยคู่นี้นะฮะไม่ธรรมดาต้อนรับดีกว่าครับทีมแบ็คพี่บรรจงและทีมไว้พี่สุภาพชา
เชิญค่ะ
ยสวัสดีครับ
โอ้ย
นี่มาอีกแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็เหนื่อยอีกหรอก
อันนี้คือ 1.5
1.5 พี่จงเป็นยังไงพี่
วันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มจริงๆ เอาสวัสดีฮะ
ฮะ
สวัสดีครับพี่ครับ
เนื่องจากว่าจันทร์ที่แล้วทีมแบ็กชนะได้มา 3 แต้ม
3 แต้มนำ
โอ้สุดยอดมากสุด
ซึ่ง
และนำ
ยอดมาก
แน่นอนนะครับว่าผมเนี่ยได้วิเคราะห์ฟันธงไว้แล้วว่าทีมแบ็กเนี่ยก็ต้องชนะต่อเนื่อง
แล้วคู่นี้เป็นไงคะคู่นี้
คู่นี้วันนี้แน่นอนเป้วงไม้นี่ดีกรีอดีตนักร้องชื่อดังมาเท่
ค่ะ
ครับครับ
แฟนก็สวยตัวก็สูงกว่า
ค่ะ
ณัฐเทพหัสดิน
ตายแน่นอน
โดน
จอดแน่นอน
โอ้
แน่ๆ
ย
ให้ว่าไปก่อนให้ว่าไปก่อน
ครับ
ให้ว่าไปก่อน
แต่ผมจะบอกนะว่ากำลังใจในสตูต้องเยอะนะพี่จงเพราะว่าพี่เป้นี่คือนักร้องแฟนคลับเขาเพียบนะฮะส่งมาเชียร์เอานี่ไงเนี่ยอายุส่วนสูงน้ำหนักมาละ
ใช่ครับ แฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะ นี่ดู นี่ส่วนสูงเนี่ยเป็นต่อนะฮะอันนี้
ครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่าวันนี้เป้เนี่ยเป็นต่อนัดเนี่ยด้วยช่วงชกล้วนๆ
อ๋อ
อ๋อ
สูงดูสิฮะ 187 เกือบจะ
โอ้โหสูงมาก
อืม
190ครับน้ำหนักตัว74กว่า
ค่ะ อืม
นะฮะก็ถือว่าช่วงชกเนี่ย
อืม
ได้เปรียบนัดเยอะ
โอ้
อืม
ภาพจำในวงการบันเทิงนักร้องชื่อดัง แล้วก็เขามีกำลังใจด้วยนะเขากำลังจะแต่งงานไง
ค่ะ
ไม่อยากฟังไม่อยาก
อ๋อ
อ๋อ
ฟังไม่อยากฟังไม่อยากฟัง
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่
โอ้โหดูแฟนดิ
นี่ดูแฟนคลับ
อยากมีบาดแผล
ดูแฟนคลับเต็มฮ่ออ่ะ
นี
มีและที่สำคัญแฟนสวย
โอ้โห ค่ะ
มีกำลังใจดี
ทั้งแฟนคลับทั้งแฟน
อืม
นี่กำลังจะแต่งงานด้วยเพราะฉะนั้นการคว้าชัยชนะครั้งนี้เนี่ยจะช่วยให้งานแต่งงานของเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบ
ตัวจริง
อืม
เป็นยังไงครับ
มา
แค่นี้เหรอ
อัน
เป็นยังไงครับ
นี้สำหรับ ทีมแบ็ค
<laughs> แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
และทีมไว้ละพี่ทีมไว้ละคะ
โหพูดไปอย่างนี้แสดงว่าต้องมีดีพี่แป๊ะ
เออ
มาดูของผมบ้าง เป็นดารานักแสดง
ครับ
อืม
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยรับบทบู๊
อืม
ตบตีต่อยสับเสียบ
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยว
ในหนัง
ในหนังนะครับ
โอ้ยในละ
เออ
ครเก่งหมดแหละตามบท
แต่เขาได้เบสิกในการแสดงละคร
อ๋อ
วันนี้ณัฐเนี่ยจะมาโชว์พลังบนเวทีไอ้ที่บอกว่าช่วงชกยาวเนี่ยนะฮะไม่มีปัญหาครับ
อืม ค่ะ
ทำไม
เรื่องของการหลบหลีกครับหลบหลีกครับแล้วก็สวนครับ
อ๋อ
โอ้เอาความคล่องเข้าสู้
ทีนี้เนี่ยนะณัฐเนี่ยนะเขามีจุดเด่นนะเมื่อกี้เนี่ยแบล็กเนี่ยกำลังจะแต่งงาน
ใช่
อืม
ประธานโทษดูผมบ้างนะครับ
อืม
กำ
แล้วยังไง
ลังจะมีลูกครับผม
อ๋อ
เออแส
แต่ง
ดงว่าดีกรี
นี่
แล้ว
ไม่ธรรมดาพลังเยอะอืม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยคนกำลังจะมีลูกเนี่ยแรงจะตก
อ๋อ
ใช่
เออจริงพี่จริงพี่
ไม่มีตกคืนนี้
เพราะว่า เมียท้องต้องใช้ไปทำนู่นทำนี่
อืม อ๋
เออใช่ใช่
อ
ใช้เยอะ
ใช่
หลังจากที่
อืม
ครับ
ทีมไว้เราแพ้คู่แรกเราก็มีการประชุมกัน
ค่ะ
ทำไม
วันนี้เราจะเรียกความศรัทธาจากทีมไว้ของเรากลับมาใหม่
เอ้ย
ด้วยการพิชิตทีมแบล็คให้ได้วันนี้
อ๋อ
โอ้โห ผมว่านะฟินกันทั้งคู่แล้ว
อ้าว
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ ทางเป้เนี่ยได้พูดอะไรสักหน่อยฝากถึง
คุณณัฐ
คุณณัฐแล้วก็ฝากถึงพวก เนี่ยกองเชียร์ทีมไว้เนี่ยทั้งหลายเนี่ยให้เตรียมใจเอาไว้
ค่ะ
เอาไปฟังเป้ฮะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป้ครับจากทีม Black ฝั่งพี่บรรจงนะครับ ถ้าตอนนี้ถามถึงความพร้อมโหพร้อมมากๆครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ ทั้งสมาธิสตินะครับ พร้อมมากๆ อาหารการกินไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าภรรยาดูแลดีมากทุกมื้อเลย ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น ก่อนนอนก็ดูแลเรื่องการพักผ่อนอย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้โหมงานหนักครับ แต่มาซ้อมซะเยอะ เรียกว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่พีคที่สุดของร่างกายของผมแล้วนะครับ ก็รอเจอพี่ณัฐบนเวที ไม่รู้ว่าพี่ณัฐฝั่งพี่ณัฐจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ขอให้เต็มที่แล้วกันแต่ขอไว้อย่างหนึ่งพี่ ช่วงหน้าผมเนี่ยนะเว้นไว้ให้ผมหน่อย ผมจะแต่งงานแล้วพี่นะครับ นะ <laughs> ก็เต็มที่แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับตกตอน2ทุ่ม5นาที ช่อง Workpoint 23 นะครับผมทุกคนรอดูสนุกแน่นอน บะบะบะฮ่าฮ่า
สวัสดีครับณัฐเทพหัสดิน ณ อยุธยาจากทีมไวท์นะครับทีมของพี่แมทธิวและคุณสิทธานั่นเองนะครับผมพูดถึงสภาพร่างกายและสภาพจิตใจและความพร้อมตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเกิน 100% นะครับเพราะว่าเตรียมตัวเตรียมฟิตซ้อมมาอย่างดีนะครับดูแลทั้งเรื่องการซ้อมการทานอาหารการพักผ่อนนะครับดูแลมาอย่างดีนะครับยังไงก็ฝากถึงเป้ด้วยแล้วกันครับว่าให้ทำเต็มที่ในคืนนี้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่กำลังจะเป็นเจ้าบ่าวในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็เชื่อว่าการที่เราขึ้นไปชกในคืนนี้เนี่ยก็เป็นแค่เกมกีฬานะครับจะแพ้หรือจะชนะไม่สำคัญนะครับแต่ว่ามิตรภาพของเราเนี่ยจะยังคงอยู่ตลอดไปนะครับแล้วก็สำหรับตัวผมเองนะครับก็อยากจะชนะนะครับเอาให้เป็นของขวัญภรรยาให้เป็นของขวัญลูกนะครับผมเพราะว่าผมกำลังจะเป็นพ่อคนเร็วๆนี้แล้ว แล้วก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 20 ตุลาเป็นวันเกิดของผมนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมเชียร์ผมด้วยนะครับแล้วก็เชียร์เป้ด้วยนะครับทางช่อง Workpoint 23 นะครับคืนนี้ 20:05 น.แล้วเจอกันครับ
โห ไม่ธรรมดาทั้ง
พร้อมมากพร้อมมาก
นัดแพ้ไม่ได้
เออ
อืม
นัดแพ้ไม่ได้พรุ่ง
ครับ
อืม
นี้วันเกิดแล้วก็จะเอาชัยชนะเนี่ยเป็นของขวัญฝากภรรยา
โอ้
อ่าเอ้ย
ต้องติดตามเลยนะคะคืนนี้วันนี้นะคะ
ครับผม
สองทุ่ม 5 นาทีนะคะ ช่อง Workpoint ของเราคู่สองนี้เดือดแน่นอนค่ะ
ครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูนะพรุ่งนี้ว่าใครจะหน้าแตกนะครับ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับกูรูมวยทั้งสองท่าน
ขอบคุณพี่จงคุณพี่แป๊ะด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เลยนะครับพี่จงพี่แป๊ะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
สองทุ่ม 5 นาทีห้ามพลาดนะฮะ